เครดิตผู้แปล เพจ Fanta มังงะแปล อย่าลืมติดตามกดไลค์และอ่านก่อนใครได้ที่เพจ ไม่รู้ว่าโลกแห่งการฝึกตนที่เรียกว่าเกมปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้เล่นก็ค่อยทยอยเข้าสู่โลกแห่งการฝึกตน ต่อต้านปีศาจและในขณะที่กำลังพัฒนาระดับความแข็งแกร่งอยู่นั้น ก็สามารถนำอุปกรณ์และการฝึกวิชากลับมายังโลกแห่งความเป็นจริงได้ด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งการทำลายล้างได้เกิดขึ้นอย่างเงียบๆมีสัตว์ประหลาดจำนวนนับไม่ถ้วนจากโลกแห่งการฝึกตนบุกเข้ามายังโลกแห่งความเป็นจริง เมืองมนุษย์ นับตั้งแต่ปีศาจบุกโลก สงครามระหว่างปีศาจกับเผ่ามนุษย์ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมืองต่างๆค่อยๆล่มสลาย มนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ยังคงดิ้นรนต่อไป เหลือเพียงเมืองสุดท้ายเมืองเดียวเท่านั้น เมืองกำลังจะล่มสลายแล้วถ้าหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเผ่ามนุษย์ต้องสูญพันธุ์แน่นอนนะนี่คืออะไร ราชาปีศาจตนสุดท้าย มันคือราชาปีศาจตัวสุดท้ายงั้นเหรอ ราชาปีศาจตัวสุดท้ายปรากฏตัวแล้วจำนวนปีศาจเพิ่มขึ้นมหาศาลจริงๆ กู่ชิงซานเซียนกระบี่ยักษ์เผ่ามนุษย์ ณตอนนี้เหลือเพียงแค่วิชาหวนคืนกลับเป็นวิชาสุดท้ายแล้ว ถึงจะฆ่าเจ้าราชาปีศาจตัวนี้ได้ ไม่ได้นะคุณกู หากคุณใช้วิชาหวนกลับคืน คุณจะต้องตายด้วย คุณเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาตินะครับ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะ เหลือเพียงแค่กระบี่เล่มนี้เท่านั้น ที่จะจัดการตัวต้นเหตุนี้ได้ คุณกูให้พวกเราได้ใช้พลังที่สะสมมาทั้งหมดช่วยคุณอีกแรงด้วยเถอะ คุณกูให้ความหวังทั้งหมดขอฝากไว้ที่คุณด้วยนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปให้สงครามและความทุกข์ทรมานของมวลมนุษย์ จบลงที่นี่ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น เทพเจ้าองค์สุดท้ายของมวลมนุษย์ได้ล่มสลาย สงครามอันแสนยาวนานระหว่างปีศาจกับมนุษย์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ สุดท้ายก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเผ่ามนุษย์ โลกแห่งความเป็นจริงได้เริ่มเข้าสู่สภาวะแห่งการทำลายล้าง และผู้เล่นกู่ชิงซานฆ่าปีศาจตัวสุดท้ายได้สำเร็จทำให้ตัวเขาได้รับชัยชนะและได้รับโอกาสเกิดใหม่อีกครั้ง หัวหน้าครับ ดึกดื่นขนาดนี้แล้วทำอะไรที่หลุมฝังศพหรือครับ แล้วถ้าเจอปีศาจขึ้นมาจะทำไง มาดูว่ามีของดีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างไงล่ะ ในร่างคนตายพวกนี้นะมีของดีเยอะแยะเลยนะจะบอกให้ เดี๋ยวจะให้แกได้ดูแบบเต็มสองตาเลย ท่านจะผ่าศพพวกนี้งั้นเหรอ เอ๋ ดาบสั้นด้ามนี้ไม่เหมือนด้ามอื่นๆเลยนี่ แทงซ้ำอีกสักทีก่อนแล้วค่อยหยิบแล้วกัน อะไรวะเนี่ย ไอปีศาจแกฆ่าหัวหน้า ที่นี่มันที่ไหนแล้วพวกแกเป็นใครเมื่อกี้ฉันเพิ่งตายไปพร้อมกับราชาปีศาจไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ แรงเยอะมาก คิดจะฆ่าฉันน่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เกือบไปแล้ว ครั้งนี้แกทำให้ฉันโกรธจริงๆแล้วนะเว้ย สนามรบแห่งนี้คนที่ตายไปเมื่อกี้แต่กลับฟื้นกลับมาได้นี่มันอะไรกันแน่ หรือว่านี่มันจะไม่ใช่โลกแห่งความจริงแต่เป็นโลกแห่งการฝึกตนในเกมงั้นเหรอ ระบบล่ะระบบอยู่ไหน แปลกแฮะทำไมไม่มีการตอบรับจากระบบเลยล่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยแกเป็นผีหรือยังไง ถ้าแกฆ่าปีศาจจำนวนนับหมื่นมาก่อนแกจะไม่ถามคำถามโง่ๆแบบนี้แน่ แกเป็นใครกันแน่ให้ฉันดูป้ายแขวนเอวหน่อยสิ ป้ายที่เอวงั้นเหรอ ป้ายแขวนเอวนี่อยู่ในเกมโลกแห่งการฝึกตนหรือว่ายังเป็นโลกเก่า เข้าใจผิดแล้วแค่เข้าใจผิดที่แท้ก็เป็นพี่น้องค่ายเสี่ยวฉีนี่เอง รีบกลับเข้าค่ายทหารกับฉันเถอะที่นี่นะมันอันตรายเกินไป พอลองมองดูเกาะหนังของพวกนี้อย่างละเอียดแล้วมันเป็นเกาะหนังเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่นะ นี่พี่ชายตอนนี้คือปีอะไรเหรอ ตอนนี้ก็ปีเฉินเฟิงปี681ไงแล้วอะไรนะ เฉินพิงปี681นี่มันเกมโลกแห่งการฝึกตนเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่ สถานะรีเซ็ตสำเร็จแจ้งเตือนตัวตนปัจจุบันเป็นกู่ชิงซานทหารแนวหน้าของค่ายเซียวฉีตอนนี้เราคือกู่ชิงซานทหารแนวหน้าของค่ายเซียวฉียืนยันสถานะ เรา ระบบเทพแห่งสงครามเปิดใช้งานสำเร็จกำลังเริ่มผจญภัยครั้งใหม่ได้เกิดใหม่อีกครั้ง เฮ้อระบบเทพแห่งสงครามงั้นเหรอ สัตว์ประหลาดมาพวกเราสวยแล้ว ไม่ต้องห่วงก็แค่ปีศาจธรรมดาเท่านั้นเอง อะไรกัน ทักษะดาบของเราใช้ไม่ได้ผล การโจมตีโดยใช้แต่กำลังคงไม่มีโอกาสชนะได้แน่ต้องพึ่งประสบการณ์เท่านั้น จำได้ว่าจุดอ่อนของมันอยู่ที่ลำคอ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นดินแดนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สูญสิ้นไปแล้ว พวกปีศาจก็ค่อยตามกลิ่นคาวเลือดของศพมาเรื่อยๆ พวกปีศาจที่มาคราวนี้จำนวนมากทีเดียว ปีศาจเพียงแค่ตัวเดียวที่เพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ยังกินแรงมากขนาดนี้ได้ คราวนี้พวกมันมาเป็นฝูงต้องรับมือไม่ไหวแน่ แถวๆนี้มีที่ไหนที่ใช้หลบได้บ้าง มีค่ายทหารที่มีค่ายกลปกปิดอยู่ข้างหน้าไม่ไกล ถึงค่ายทหารแล้ว น้องฉิงซานรีบเข้ามาเร็วเข้า ค่ายนี้ดูปลอดภัยมาก เพราะมีค่ายกลปกปิดค่ายจากปีศาจพวกนั้นไงล่ะ ตอนที่เข้ามาผมสัมผัสได้ว่าค่ายนี้มีการสั่นสะเทือน ผมเกรงว่าจะซ่อนได้อีกไม่นานแล้วล่ะ งั้นจะทำไงดี หากมีหินวิญญาณก็น่าจะพออยู่ได้อีกสักพัก งั้นฉันจะไปดูเดี๋ยวนี้แหละว่าในค่ายมีหินวิญญาณหลงเหลืออยู่บ้างไหม ทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งจะตายไปพร้อมกับปีศาจตัวสุดท้าย ไม่ใช่สิ ควรจะพูดว่าชาติที่แล้วมากกว่า ในชาติก่อนผู้คนล้วนคิดว่าโลกแห่งการฝึกตนนั้นเป็นแค่เกมเสมือนจริง จนกระทั่งปีศาจบุกมายังโลกแห่งความเป็นจริง ถึงได้รู้ว่าที่จริงแล้วโลกแห่งการฝึกตนนั้นมีอยู่จริง แต่มันก็สายไปแล้ว สถานการณ์โดยรวมที่ปีศาจทำลายล้างมนุษย์นั้นมันได้หยั่งรากลึกมานานแล้ว และตอนนี้เราเองก็กลับชาติมาเกิดในโลกแห่งการฝึกตนเมื่อ10 ปีที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะหยุดวันสิ้นโลกของเผ่ามนุษย์ได้สินะ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นตอนนี้คงต้องหาวิธีรักษาชีวิตไว้ให้ได้ก่อน เมื่อกี้ตอนเราสู้ปีศาจดาบของฉันใช้การไม่ได้คืนเป็นงี้ต่อไปไม่ดีแน่ จริงด้วยสิระบบเทพแห่งสงครามเมื่อกี้นี้ ชื่อกู่ชิงซานค่าพลังวิญญาณ 4/5 สถานะปัจจุบันทหารค่ายเซียวฉี ระดับปัจจุบันปรับแต่งลมปราณขั้นที่1ทักษะไม่มี การฆ่าสิ่งมีชีวิตจะได้รับพลังวิญญาณระดับสูงขึ้นขีดจำกัดของพลังวิญญาณก็จะยิ่งสูง เจ้าของที่พักฆ่าปีศาจ2ตัวจะได้รับแต้ม4แต้ม ไม่เหมือนระบบตอนชาติที่แล้วเลยสักนิด ช่างเหอะพวกนี้ไม่สำคัญสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือต้องหาวิธีรักษาชีวิตให้ได้เร็วที่สุด ปรับแต่งลมปราณขั้นที่1ถึงว่าทำไมเราถึงได้อ่อนขนาดนี้ ตอนนี้เราสามารถรับรู้และใช้พลังวิญญาณได้ในระดับที่ต่ำที่สุดเท่านั้น เชื่อมต่อการทำงานของเทพแห่งสงครามสำเร็จต้องการเปิดใช้งานฟังก์ชันแรกหรือไม่ เปิดฟังก์ชันเทพแห่งสงคราม ฟังก์ชันเทพแห่งสงคราม สามารถใช้วิชาของผู้ใช้อาวุธได้โดยตรงด้วยการสัมผัสอาวุธและการทำความเข้าใจวิชานั้นต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนหนึ่ง เมื่อหยิบอาวุธนั้นก็จะสามารถปลดล็อกทักษะได้งั้นหรือ น่าเสียดายที่ไม่มีดาบ เขียวมาตรฐานทางกองทัพใช้ทักษะต่อไปนี้ ทักษะแรกทำลายล้างใช้พลังวิญญาณ1แต้ม ทักษะที่2สะบั้นไล่ล่าใช้พลังวิญญาณ1แต้ม ตอนสู้รัดฟัดเหวี่ยงกับปีศาจตัวนั้นก็กินพลังไปเยอะมากแล้ว หากต้องมาสู้กับฝูงปีศาจระยะประชิดอีก ก็เท่ากับว่าหาที่ตายชัดๆ ใช้วิธีการโจมตีจากระยะไกลดีกว่า แต่ก่อนอื่นต้องยกระดับพลังซะก่อน ธนูทหารมาตรฐานกองทัพใช้ทักษะดังต่อไปนี้ ทักษะแรกทรงตัวใช้พลังวิญญาณ2แต้ม ทักษะที่2ยิงต่อเนื่องใช้พลังวิญญาณ2แต้ม ทักษะที่3แม่นยำใช้พลังวิญญาณ4แต้ม ทักษะที่4นางแอ่นบินคู่ใช้พลังวิญญาณ6แต้ม ทักษะนางแอ่นบินคู่นี้ดูท่าจะสุดยอดมาก แต่ใช้พลังวิญญาณเยอะเกินกว่าขีดจำกัดพลังวิญญาณที่เรามีตอนนี้ ถ้างั้นขอเลือกทรงตัวกับยิงต่อเนื่อง เพียงแค่แป๊บเดียวก็เรียนรู้วิธีใช้ธนูเป็นแล้ว ไหนดูซิว่าสนามจริงจะเป็นยังไง ความแม่นยำได้แต่พลังยังไม่พอเหมือนเดิม ถ้าเพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปพลังจะมากขึ้นไหมนะ ยิงต่อเนื่องอย่างแม่นยำดูเหมือนว่าพลังของสองทักษะนี้จะดีใช้ได้ทีเดียว ดูเหมือนว่าถ้าใช้ระบบเทพแห่งสงครามจะสามารถต่อต้านปีศาจระดับต่ำพวกนั้นได้ จากนั้นก็ค่อยทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวเหรอ ไม่สิ ฟังจากเสียงแล้วมันเป็นเสียงที่ ดังมาจากนอกค่ายทหาร นะนี่มัน ยักษ์ไร้หน้า